เมื่ออยู่ที่นั่นพอที่สบายใจท่านก็บอกว่าเธอกลับได้ ยังไม่ควรจะคิดว่าจะอยู่เลยก็กลับลาท่านกลับลาพ่อลาแม่กลับหมด เมื่อกลับมาถึงที่แล้วก็คิดในใจพอทรงอารมณ์ได้ ก็ตั้งใจคิดว่าประเดี๋ยวเราจะไปหาลุง ก็ลุกจากที่นอนออกจากสถานที่ จะไปหาท่านลุงแต่ว่าบรรดาท่านผู้ฟัง อุปสรรคย่อมเป็นอุปสรรคเป็นของธรรมดาธรรมดา คำอุปสรรคที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าต้องเตรียมพร้อมไปก่อน ว่าการจะไปไหนก็ดีการจะทำงานทุกอย่างก็ดีต้องคิดถึงอุปสรรคก่อน แม้แต่การประกอบอาชีพต่างๆก็ต้องคิดถึงอุปสรรคก่อน อุปสรรคมันต้องมีกับคนทุกคน พอเคลื่อนจากที่ก็ปรากฏว่ามีหญิงแก่คนหนึ่ง ผิวขาวรูปร่างเพรียวอายุประมาณ70 ปี อายุเนี่ยขอประมาณ เธอนั่งขวางทาง หลีกทางซ้ายเธอก็ขวาง หลีกทางขวาเธอก็ขวางเดินตรงเธอก็ขวาง ก็ถามเธอว่าเธอจองเวรจองกรรมอะไรกับฉัน ทำไมยังขวางทางเดินของฉันที่ฉันจะไปหาลุง ถ้าเธอมาขวางทำไม เธอก็ยิ้มบอกว่าไอ้ที่ฉันขวางเนี่ยฉันยังไม่ต้องการให้ไปหาลุงเอาสิไหมล่ะ อย่านึกว่าพระนี่เก่งกว่าผี ผีเก่งกว่าพระ ก็ถามได้ว่าเธอต้องการอะไร เธอตอบว่าตามฉันมา ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอก็นำหน้าฉันจะตามไป ก็ไม่ทราบว่าเธอจะพาไปไหน เธอก็พาเดินเรื่อยขึ้นไปทางด้านทิศเหนือชันขึ้นไปชันขึ้นไป ปรากฏว่าดินแดนนั้นเป็นดินแดนของเขาพระสุเมรุ เป็นทางที่ราบรื่นสวยสดงดงามมากขึ้นไม่เหนื่อย พอไปถึงยอดเขาพระสุเมรุก็ปรากฏว่าไปถึงท่านปัญญาสิกขาเทพบุตรเป็นที่รวม ใกล้บรรดุคำพลศิลาอาสน์ ไปถึงเธอก็นั่ง อาตมาผู้พูดก็นั่งก็อยากจะทราบว่าเธอฟ้องอะไรหรือเปล่า ถ้าคิดว่าไปหาพิพากษาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เธออาจจะฟ้อง นั่งอยู่แล้วก็ถามท่านปัญญาสิกขาเทพบุตรว่าหญิงคนนี้คือใคร ท่านก็ตอบว่าเป็นหญิงคนหนึ่งที่มีคนเขาถามคนที่ซอยสายลม ว่าเธอตายไปแล้วเธอไปไหน แล้วท่านเองท่านก็ตอบสั้นๆว่าคิดว่าเธอมีความสุข เพราะว่าคนคนนี้ ทำบุญไว้มากเวลาใกล้จะตาย เวลานั้นภาพเวลาเขาถามภาพเกิดกับคุณ ว่าหญิงคนนี้ถวายผ้าไตร หญิงคนนี้เคยสร้างพระพุทธรูปถวายในพุทธศาสนา แต่ความจริงบุญของเธอไม่ได้ทำแค่นั้น เธอทำไม่มากกว่านั้นเป็นคนใจบุญ เรื่องบาปเป็นของธรรมดาของคนที่เกิดมาต้องมีบาป แต่ก็เธอก็เป็นคนใจบุญหนักไม่เคยถวายสังฆทานที่เป็นอาหารกับพระ เคยถวายสังฆทานเป็นของแห้ง เคยทำบุญบวชพระเคยทำบุญทอดกฐิน จิตใจของเธอจริงๆจับอยู่ที่ผ้าไตรกับพระพุทธรูป จึงหันมาถามเธอว่ามีความจริงเป็นอย่างนั้นไหม เธอก็ตอบว่าเป็นความจริง ถามเธอว่าบ้านอยู่ที่ไหนเธอก็ยิ้มยิ้ม เธอก็บอกว่าเวลาที่คนเขาถามปัญหาเขาบอกบ้านแล้วนี่เจ้าค่ะ เขาบอกจังหวัดอยู่แล้ว ก็เลยถามเธอว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ผู้หญิงแก่ๆแบบที่มีเขาด้วยหรือ นางฟ้าก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีที่มีรูปร่างแก่นั้นไม่มี เธอก็ตอบว่าเท่าที่เห็นแก่จะได้ทราบว่าคันเมื่อตายอายุเท่าไหร่ ถ้าถามเรื่องอาการตายของเธอ เธอบอกว่ามีอาการมีการร้อนในท้อง และก็แน่นในหน้าอกนิดไม่มากนัก ต่อมาศีรษะก็เหมือนความร้อนถึงศีรษะตาก็พร่า เวลานั้นจิตใจของเธอไม่ได้นึกอะไรมาก นึกอย่างเดียวว่าเวลานี้เรานับถือพระพุทธเจ้า เราเคยสร้างพระพุทธรูปไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก9 นิ้วที่ใหญ่ที่สุด นอกจากนั้นก็ถวายสังฆทานเป็นพุทธรูปหน้าตักขนาด5 นิ้วบ้าง4 นิ้วบ้าง เคยถวายสังฆทานที่เป็นวัตถุแห้งเยอะมีผ้าไตร แต่เคยถวายสังฆทาน ที่เป็นอาหารก็เยอะภาพทั้งหมดก็ปรากฏกับเธอ และเวลานั้นก็ปรากฏมีภาพแมวกับภาพสุนัขเกิดขึ้น เจ้าแมวกับสุนัขนี่เป็นภาพที่เธอเลี้ยงไว้ให้ความเมตตาปราณี เจ้าแมวเจ้าสุนัขก็มันหนอบหมอบอยู่ข้างๆจิตเธอก็มีความรัก อาศัยภาพทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏเธอบอกว่า ทุกขเวทนาที่ปรากฏในร่างกายมันก็สลายตัวไปเพราะจิตไม่เกาะ จิตไปเกาะภาพพระพุทธรูปบ้าง จิตไปเกาะผ้าไตรการถวายทานบ้างเกาะภาพเกาะแมวบ้างก็เลยไม่รู้ทุกขเวทนา เวลานั้นปรากฏอารมณ์เป็นสุขแล้วต่อมาก็เห็นภาพพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเสด็จมาใสสะอาดมากแสงสว่างยิ้มแย้มแจ่มใส ทรงแย้มพระโอษฐ์น่ารักกำลังสวย ริมฝีปากแดงผิวขาวค่อนข้างเหลือง รูปร่างลักษณะโปร่งสวยมาก จิตใจเธอก็จับพระพุทธเจ้า ถ้าปรากฏภายหลังต่อมาอีกนิดหน่อยปรากฏเห็นเทวดากับนางฟ้ามาก เทวดากับนางฟ้ามีความสวยสดงดงามมาก มีเทวดากับนางฟ้าก็ ร้องชวนเธอ ว่าขอให้ไปสวรรค์ด้วยกันเถอะฉันอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ว่าเท่าที่ปรากฏเวลานั้นเฉพาะเทวดากับนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น เธอก็จิตติดใจในนางฟ้า ในที่สุดจิตออกจากร่างรูปร่างหน้าตาก็เป็นนางฟ้าสวยสดงาม เมื่อเธอพูดจบก็ปรากฏร่างกายแก่หายไป มีร่างกายสดใสเป็นนางฟ้าสวยสดงามแพรวพราวระยับสวยมาก เมื่อถามว่าเท่าที่บอกให้มาให้ตามมานี้ต้องการจะรู้อะไร คือก็ตอบว่าอยากจะเล่าให้ฟัง ว่าเรื่องราวจริงๆที่ท่านตอบเขาวันนั้นยังตอบน้อยไป ก็เลยบอกว่าฉันกำลังป่วยมาก และก็เหนื่อยมากคอก็แห้งเสียงไม่ออกมันคิดอะไรไม่ออก เห็นภาพชัดๆแค่พระพุทธรูปกับผ้าไตรลอยอยู่ข้างหน้าเธอ เธอก็บอกว่าต้องการให้ทราบตามนี้จึงถามเธอแต่ว่าต้องการอะไรอีก เธอก็อดเธอก็อยากเธอถามว่าอยากจะดูวิมานฉันไหม ก็ตอบเธอว่าอยากจะดู ถ้าถามว่าวิมานเธอได้มาจากอะไร เธอก็ตอบว่าสังฆทานถัง ที่ถวายท่าน ท่านแบ่งไว้เป็นสองอย่างคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตังค์ที่ถวายร่วม สตังค์ที่ถวายร่วมนั้นท่านไปใช้เป็นสังฆทานบ้างสร้างวิหารทานบ้างสร้างพระพุทธรูปบ้าง ฉะนั้นอาศัยที่เงินของฉันมีส่วนวิหารทาน ท่านจึงมีวิมาน ถามว่าวิมานของเธออยู่ที่ไหนเวลานั้นก็ปรากฏมีวิมานลอยมา เป็นวิมานทองคำ แต่ว่าบนยอดเป็นแก้ว พื้นของวิมานเป็นทองคำสวยสดงดงามมากมีนางฟ้าประจำอยู่ 3,000 คน นางฟ้าก็สวยสดงามบรรดานางฟ้าทั้งหลายที่เห็นเข้าเธอก็ลงมาไหว้ ก็ถามเธอบอกว่าวิมานของเธอเป็นทองคำเพราะอาศัยบุญอะไร เธอก็ตอบว่าอาศัยบุญวิหารทาน บ้างสังฆทานบ้างเลี้ยงสัตว์บ้าง ถ้ามีวิหารทานเป็นปัจจัยแต่กำลังใจต่ำไปนิดวิมานทองคำ ถามว่ายอดวิมานของเธอมันแปลก แทนที่เป็นทองคำอย่างวิมานอื่นก็กลับกลายเป็นแก้วแพรวพราวระยับ เธอก็ตอบว่าที่เป็นแก้วนะฉันชอบใจมณฑปแก้ว ไปทีไรฉันชอบใจเพราะยอดมณฑป เบื้องบนของมณฑปตั้งแต่หลังคาขึ้นไปนี่ชอบ แต่ว่า ความสนใจในตัวอาคารของมณฑปสนใจน้อยไป ถ้าเข้าไปที่นั่น เป็นพระที่นั่นก็มีจิตชุ่มชื่นเขียนว่าพระองค์ที่10บ้าง11บ้างอย่างนี้เป็นต้น ฉันก็พอใจพระทุกองค์ติดภาพติดใจในพระ ตายมาแล้วก็ได้วิมานอย่างนี้ ก็ถามเธอบอกว่านอกจากนี้เธอมีอะไรไหม เธอก็ตอบว่าท่านจะไปเขียนหนังสือ เล่มนี้เป็นเล่มที่6อยากจะฝากไปถึงลูกถึงหลาน ว่าถ้าท่านเขียนหนังสือท่านลูกหลานเขาจะทราบ บอกว่าฉันเป็นหญิงชาติเชื้อชาติจีน นั่นก็หมายความว่าพ่อก็เจ๊กแม่ก็จีน เป็นเจ๊กทั้งพ่อทั้งจีนทั้งพ่อทั้งแม่ การเกิดมาในตระกูลของจีนว่าแต่ว่าอยู่ในเขตพุทธศาสนา มีศรัทธาในพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็ก ชอบการให้ทาน เรื่องความโกรธความไม่ชอบใจก็มีบ้างเป็นของธรรมดา และบริการที่สองศีลก็รักษาบ้าง ตอนเด็กๆก็ไปวัดกับแม่รักษาศีลบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็เป็นบุญ แม่ให้ใส่บาตรก็ใส่บาตรบ้างทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องว่าใส่บาตรไม่สงยังไงก็ได้บุญ เวลาพระเทศก็ตั้งใจฟังพระเทศบ้างตั้งใจฟังบ้างคิดเรื่องอื่นบ้างถึงแม้ไม่สมบูรณ์แบบก็ได้บุญ และต่อมาก็ชอบในการถวายสังฆทาน สังฆทานนี่ชอบมาก การเลี้ยงพระก็ชอบเลี้ยงพระก็เป็นสังฆทาน สังฆทานแห้งก็ชอบที่ชอบมากที่สุดคือสังฆทานที่มีพระพุทธรูปมีผ้าไตร และมีอาหารแห้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าไตรติดตาติดใจมากกับพุทธรูป ต่อมาถวายเมื่อขณะตอนต้นถวายพระรูปองค์เล็กๆจิตใจก็ไม่ชุ่มชื่นก็อยากได้องค์ใหญ่ๆก็เลยทำบุญด้วยพุทธรูปหน้าตัก9 นิ้ว เพราะในโลกเขาถือเลข9กัน อะไรอะไรก็เลข9อะไรอะไรก็เลข9แต่ความจริงเลข9ไม่ได้มีความหมาย ไม่ได้มีความหมายเด่นไปกว่านั้นถ้าหากว่าฉันฉลาดพอ ฉันจะใช้พระ12 นิ้ว ถ้า12 นิ้วเป็นชินราชจะดีมากเพราะสวยสดงดงามมาก แต่ที่บังเอิญคนข้างๆบ้านบ้างเพื่อนกันบ้างลูกหลานบ้าง เขาบอกก้าวดีก้าวดีก้าวหน้าก้าวหลัง แต่ความจริงก้าวหน้าก้าวหลังนี่มันไปไม่ไกล ก้าวหน้าไปหนึ่งก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวก้าวเท่าไรก็อยู่แค่นั้น ก็รวมความว่าทาง ก็น่าจะไปสูงกว่านี้ แต่กำลังใจก็ดีไม่สมบูรณ์แบบ ก็อยากจะแนะนำให้ลูกให้หลาน ขึ้นชื่อว่าบาปทำกันแล้วก็พอกันเสียที พยายามทรงตัวความดีสร้างอย่างน้อยจิตใจตั้งในทาน ที่ว่าทานการให้จะมีในเราจากนี้อย่างหนึ่ง รายการที่สองศีลรักษาทุกวันไม่ได้รักษาบ้างเป็นประจำวัน รายการที่สามกิจที่ฉันทำคือฉันบูชาพระฉันทุกวัน ตอนหัวค่ำก็บูชาพระตอนเช้าตรู่ฉันก็บูชาพระ ฉันไม่มีเวลาภาวนามากอย่างเขา แต่อาศัยการบูชาพระเป็นกำลังใจ ภาพของฉันติดใจในภาพพระพุทธรูปมาก ฉะนั้นเวลาจะตายภาพพระพุทธรูปจึงปรากฏและจึงในที่สุดมีพระพุทธเจ้ามา นี่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ ถ้าว่าท่านไปพบลูกพบหลานฉัน บอกด้วยว่าฉันมีความสุข ถามเธอว่าชื่ออะไร เธอก็ยิ้มเธอตอบว่าฉันไม่บอก พอเขาบอกชื่อท่านแล้วที่ซอยสายลม <coughs> ก็รวมความว่าเมื่อเธอไม่บอกก็ไม่รู้รู้ก็ไม่พูด ถ้าเธอไม่บอกเวลานี้เธอแสดงว่าเธอปกปิดชื่อของเธอ เธอก็บอกว่าใช่ฉันปกปิดชื่อของฉัน เพราะชื่อของฉันนี่คนรักก็มีคนเกลียดก็มี ถ้าท่านไปพูดว่าฉันมีความสุขคนที่เกลียดฉันเขาก็จะด่า เขาจะหาว่ามีความสุขไม่จริงแต่ในเมื่อเขาด่าฉัน คำด่าคำสาปแช่งมันไม่ถึงฉันไม่จะถึงเขาจิตใจเขาจะสมองจะเพิ่มบาปขึ้นมาอีก ก็จงอย่าบอกชื่อเลยก็แล้วกัน ก็รวมความว่าวันนี้เลยไม่ได้ชื่อ เลยไม่ได้ไปหาลงกันบรรดาท่านพุทธบริษัท ต่อมาก็อ่านมาคุยกับท่านปัญญสิกขาเทพบุตรถามว่าหญิงคนนี้ ตามบัญชีของท่านมีบุญวาสนาบารมีถึงไหน ท่านปัญญสิกขาถามว่าท่านถามหมายถึงนิพพานใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ ท่านก็ตอบว่ายัง กำลังบารมียังอ่อนอยู่ ยังจะไปนิพพานไม่ได้ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าถ้าเธอ มาอยู่บนสวรรค์แล้วตั้งใจบำเพ็ญความดีเพื่อนิพพานต่อไปอาจจะไปได้ แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเทวดาหรือพรหมจะพยากรณ์ เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระชินวรจะพยากรณ์แต่พระองค์เดียว แต่ถึงอะไรก็ดีถ้าเธอทำความดีความดีก็จะช่วยเธออรบรรดาท่านพุทธบริษัท หรือเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีดี ก็ขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัทว่ารายการนี้เป็นรายการธรรมะ เอาเรื่องราวต่างๆมาคุยสู่กันฟังให้เพื่อสร้างความเพลิน ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงรักษาความดีสี่ประการไว้คือหนึ่งรู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน สองพูดไพเราะใช้วาจาดีๆ สามช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกันสี่ไม่ถือตัว คุณธรรมสี่ประการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นปัจจัยท่านหลายมีความสุขเพราะความรักกัน ให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี